Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Bass in your face.
กราบสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีลูกค้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับอยู่กับผมครับผมชายพีนะครับทรงโจรแต่โดนใจครับผมนะครับ <laughs> นี่ มาแล้วนะครับผมนะวันนี้นะครับผมชายพีอยู่ที่ร้านสนุกคานะครับวันนี้มีนะครับผมนะ Honda BRV นะครับ 1.5 ตัว V นะครับคันนี้รถปี 2019 นะครับแต่จดปี 2020 นะครับผมราคานะครับ 529,000 บาทเท่านั้นลูกค้า รถสวยๆเลยครับผมนะคันนี้นะครับรถครอบครัวอเนกประสงค์นะครับผมนะแต่ตัวนี้เป็นตัว 5 ที่นั่งนะครับผมนะเป็นตัว V นะครับนี่ยังไม่ใช่ตัวท็อปนะครับผมนะตัวท็อปจะเป็น 7 ที่นั่งนะครับผมนะสวยๆเลยนะครับ สภาพนะครับผมนะนี่ห้องผู้โดยสารกว้างๆนะครับพื้นที่ใช้สอยด้านหลังเยอะมากๆครับผมคันนี้นะครับผมบอกเลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับผมนะ 529,000 นะครับสีเทาดำสวยๆนะครับนะผมบอกเลยว่าคุ้มจริงๆครับผมนะ นี่ครับผมนะก่อนรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องพีหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดตัวรถรอบคันกันเลยดีกว่าครับผมมาครับ นี่เริ่มต้นที่ตัวไฟหน้าเลยครับผมนะ โคมไฟโปรเจคเตอร์อีกแล้วครับผมนะผมบอกเลยนะครับสวยๆนะครับผมหน้าเรนไฟเงาๆครับผมนะ นี่รอยขีดข่วนรอยสะเก็ดหินแทบจะไม่มีนะครับไฟ daylight ส่องสว่างตอนกลางวันมีให้ครบหมดนะครับผม เป็นหลอดลูกแก้วนะครับสูงต่ำแยกหลอดกันนะครับผมนะนี่หลอดไฟสูงจะอยู่นี่นะครับ นี่สภาพดีครับผมผมบอกเลยนะครับคุ้มค่าแน่นอนครับผมคันนี้นะครับเหลี่ยมสันกันชนหน้าคมๆครับผม นี่ตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับลูกค้าติดตั้งเพิ่มได้นะครับนะนี่เบ้าไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ ดูกันชนหน้าครับผมนะทรงสปอร์ตเลยนะครับสวยครับผม ช่องลมกันชนหน้าดูครับเป็นพลาสติกสีดำนะครับผมตัวช่องลมนะครับ ไม่มีซี่ไหนแตกหักนะครับผม นี่สวยครับผมสภาพดีครับ นี่ครับผมนะเหนือขึ้นมาหน่อยจะเป็นในส่วนของตัวหน้ากระจังนะครับหน้ากระจังเป็นโครเมียมใหญ่ๆเลยครับผมนะชัดๆนะครับผม โครเมียมเงาๆฉ่ำๆเลยนะครับ นี่ร่องรอยนะครับอาจจะมีรอยสะเก็ดหินนิดๆหน่อยๆนะครับผมนะ นี่ครับผมนะตรงหน้ากระจังครับผมนะนิดๆหน่อยๆครับผม นี่สภาพโดยรวมสวยนะครับโลโก้ตัว H นะครับนี่ เงาๆเลยนะครับผม นี่ครับผมใครหาอยู่นะครับผมนะรถครอบครัวรถใช้งานอเนกประสงค์นะครับ นี่เดินทางต่างจังหวัดขนของสะดวกสบายนะเหมือนคันนี้นะครับกว้างมากๆครับผมภายใน นี่เรนไฟหน้าด้านซ้ายครับผมโคมไฟใหม่เลยนะครับ นี่คราบหมองคราบขี้เกลือนะครับดวงไฟนะครับไม่แตกลายงานะครับผมนะสวยสภาพดีนะครับ นี่ดูเหลี่ยมสันกันชนหน้าครับผมนะคมๆสวยๆครับผมนะสีเทาดำเงาๆเลย นี่ดูครับผมนะนี่ช่องลมตัวนี้เล็กๆสวยๆนะครับคิ้ว สภาพดีเลยนะครับผมนะสวยครับ นี่กาบใต้กันชนหน้าครับผมนะเป็นสีดำนะครับเป็นพลาสติกสีดำครับ นี่ด้านหน้าครับผมนะรอยบุบรอยดุ้งไม่มีนะครับตัวเนื้อสีผิวพรรณนะครับสวยใหม่หมดนะครับผม กาบบางโคนกาบซุ้มล้อดูครับดำๆใหม่ๆเลยนะครับช่องไฟนะครับแนบชิดสนิทหมดนะครับผม นี่ดูครับสีฝากระโปรงหน้าดูครับผมนะนี่เหลี่ยมสันคมๆครับผม นี่ดูครับสีนะครับรอยสะเก็ดหินแทบจะไม่มีเลยนะครับผม เงาใหม่ครับผมนะตัวนี้สีเทาดำสวยมากๆครับผม นี่น่าใช้เลยนะครับไมล์หลักหมื่นโลเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมพารับชมเลขไมล์นะครับผม นี่ กาบซุ้มล้อนะครับผมนะด้านหน้าขวาครับผม นี่ร่องรอยไม่มีนะครับผมนะ สภาพดีนะครับ นี่ดูครับผม บังโคลนหน้าครับผมเหลี่ยมสันคมๆนะครับรอยบุบรอยลักยิ้มไม่มีครับผม นี่ช่องไฟแนบชิดสนิทหมดนะครับไม่ดุ้งไม่เกยนะครับผม นี่พลาสติกมุมบังโคลนนะครับดำๆใหม่ๆเลยนะครับสีเงาๆนะครับผมนะ ล้อแม็กแท้เดิมโรงงานแม็กทูโทนหน้าปัดเงานะครับตัวนี้นะครับ นี่สภาพสวยเลยนะครับนะได้ยางมิชลินด้วยนะครับผม นี่คันนี้แม็กขอบ16นะครับเดิมๆนะครับผม นี่ครับผมนะสภาพดีอยู่ครับอ้าวจุกลมหายนะครับนะไม่เป็นไรแต่หาใส่ให้นะครับผมนิดหน่อย <laughs> นี่ซีรีส์ยางครับผม 195/60 R16 นะครับเดี๋ยวผมดูปียางให้นะครับผมคันนี้ได้ยางปี 21 นะครับ นี่สภาพดีอยู่นะครับดอกยางหนาๆเลยนะครับผมนะใช้งานต่อได้ครับผมนี่ตุ่มยางอยู่ครบนะครับได้ยางมิชลินด้วยนะครับผมลูกค้า นี่ดอกยางหนาๆครับผมนะดูซุ้มล้อกันบ้างครับ นี่เดิมหมดนะครับผม อันนี้อาจจะเป็นคราบฝุ่นเลอะเฉยๆนะครับนะคราบโคลนนี่ทำความสะอาดออกได้ครับผมนะใหม่ๆเลยนะครับ นี่ดูครับ ไม่มีรอยตัดรอยเชื่อมนะครับ นี่ช่วงล่างโช้คสปริงต่างๆเดิมหมดครับผมนี่เดี๋ยวผมพามุดหน่อย นี่ให้ดูช่วงล่างนะครับผมปีกนกคอม้าต่างๆนะครับเดิมหมดนะครับผม นี่ใช้งานต่อได้ยาวๆเลยนะครับนี่รถไม่มีปัญหานะครับยางกันคงกันโคลนอยู่ครบหมด บันไดข้างครับผม ตัวนี้จะเป็นพลาสติกสีดำนะครับนี่ตัวนี้ครับผมนะนี่ดำๆใหม่ๆครับผมสภาพดีนะครับ นี่ล้างทำความสะอาดเช็ดเงาอีกรอบหนึ่งสวยเลยครับผม นี่ดูสีประตูครับ นี่สีเสมอกันทุกบานนะครับ สีเทาดำสดมากครับผมนะเหลี่ยมสันคมๆนะครับผมนะเดินนี่ครับ เหลี่ยมสันนะครับสวยเลยนะครับตั้งแต่บังโคลนหน้ายันประตูหลังเลยครับผม กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะครับผมตัวนี้นะครับไฟเลี้ยวเป็น LED นะครับฐานกระจกใหม่ๆเลยครับผม นี่ นี่ร่องรอยไม่มีนะครับ นี่สวยเลยครับผม สติกเกอร์เสาประตูนะครับดำๆใหม่ๆสวยๆครับผม สภาพดีครับคิ้วรีดน้ำขอบกระจกดูครับผม นี่ไม่ดุ้งไม่งอนะครับ มือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับผมตัวนี้ยังไม่มีเบ้ารองให้นะครับผมนะนี่แต่ว่ารอยเล็บด้านในไม่มีนะครับ นี่สภาพดีอยู่ครับผม มือเปิดประตูอาจจะมีรอยขนแมวนิดๆหน่อยๆครับผม นี่แต่โดยรวมแล้วสวยนะครับโครเมียมเงาครับผม นี่ดูภายนอกแล้วให้ชมภายในครับ สภาพภายในครับผมนะคันนี้สีโทนดำหมดเลยนะครับผม เบาะผ้าแท้เดิมโรงงานนะครับ นี่เบาะใหญ่ๆอวบๆเลยครับผมทรงสปอร์ตนะครับ นี่ปีกเบาะนะครับไม่มีหักนะครับเบาะนุ่มมากครับผมนะตัวนี้นะครับ นี่นั่งนุ่มๆนะครับฐานเบาะตัวนี้ได้เป็นปรับแมนนวลนะครับผมนะ นี่สภาพเบาะนะครับผมไม่ช้ำนะครับ ไม่มีรอยยับรอยขาดนะครับผมนะปีกเบาะแน่นๆครับผม นี่ดูครับ สวยครับผมนะเบาะเหมือนเบาะหลุมเลยนะครับผม นี่นั่งนอนสบายแน่นอนครับนะเบาะตัวนี้นะครับ นี่สภาพโดยรวมสวยครับผมนะผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน 529,000 ได้รถครอบครัวไปใช้งานนะครับผม เกียร์ออโต้ครับผมนะหัวเกียร์สวยๆแผงเกียร์นะครับแบบนี้เลยนะครับผมนะนี่เป็นสีบรอนเทานะครับ คอนโซลกลางตัวนี้ครับผมนะจะมีที่เหมือนที่วางแก้วน้ำให้นะครับผมนะตัวนี้ เบรกมือนะครับใช้งานได้ปกติหมดครับผม นี่ที่วางแก้วน้ำ2แก้วด้านหน้าครับนะคู่กันเลยนะครับ พวงมาลัย multifunction ครับผม นี่ดูสภาพพวงมาลัยครับ ไม่มีรอยลอกล่อนนะครับผม นี่ใหม่ๆนะครับ นี่พวงมาลัยนะครับหน้าตานะครับสามก้านสวยๆครับผมสภาพดีครับไม่ลอกล่อนนะครับผม เดี๋ยวผมให้ชมเลขไมล์นะครับ มาดูเลขไมล์กันครับ เครื่องเดิมๆนะครับ เครื่อง 1,500 ซีซีนะครับผมนะเครื่องเงียบๆเลยนะครับสตาร์ทติดง่ายนะครับ เลขไมล์คันนี้ดูครับผม 82,805 กิโลเท่านั้นนะครับผมรถปี 19 เลขไมล์ 80,000 นะครับตกเฉลี่ยต่อปีแล้วไม่เยอะเลยนะครับผมนะลูกค้า นี่สวยเกรด A อีกหนึ่งคันนะครับผมหน้าตาหน้าปัดเดินไมล์ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่หน้าจอตัวนี้เป็นตัวทัชสกรีนนะครับผมนะพร้อมกล้องมองหลังนะครับผม นี่กล้องชัดๆนะครับแท้เดิมหมดครับผมนะหน้าจอแท้เดิมนะครับ ระบบแอร์ครับผมนะเป็นแอร์ออโต้แล้วนะครับตัวนี้นะครับผม สวยครับผมนะหน้าตานะครับสภาพดีครับ ช่องเก็บลงเก็บเหรียญนะครับนิดๆหน่อยๆมีให้หมดนะครับผม นี่เก๊ะด้านหน้านะครับนะนี่คอนโซลด้านบนครับตัดด้วยคิ้วตัวนี้เป็นสีเทาดำขออภัยนะเป็นสีบอลเทานะครับคอนโซลหน้าใหม่ๆดำๆเลยนะครับผมรอยขาตั้งกล้องคราบกงคราบกาวไม่มีนะครับ นี่ไหนดูครับนะใหม่ๆเลยนะครับผมนะนี่แท็กซี่มาแล้วมาดูรถนะครับผม <laughs> นี่ช่องลมแอร์นะครับนะ สีบอลเทาสวยๆครับ ตรงนี้นะครับนะพอได้เก็บลงเก็บเหรียญนิดๆหน่อยๆครับผมนะใส่มือถือได้อยู่นะครับ นี่สภาพโดยรวมก็สวยครับผมปี 19 BRV นะครับนะคันนี้นะครับ นี่ใบสคบครับผม Honda BRV 1.5 ตัว V นะครับ 529,000 รถปี 19 จดปี 20 ครับผมคันนี้นะครับผมนะเชื้อเพลิงเบนซินครับผมไมล์ 80,000 โลครับ นี่ใครหาอยู่ครับผมคันนี้นะครับตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะครับผม มีลูกเล็กเด็กแดงครับผมนะเดินทางสะดวกสบายนะครับดูฝ้าเพดานครับผม รอยยันรอยเจิมไม่มีนะครับ นี่สภาพสวยเดิมหมดครับผมกระจกแต่งนงแต่งหน้ามีให้ครบหมดนะครับ นี่ดูโครงสร้างกันบ้างครับ นี่เสากระจกขอบในนะครับนะนี่ ยางกระดูกงูครับผมนะเดี๋ยวผมง้างให้ดูหน่อยนะครับ นี่เดิมหมดครับผมนะรถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมานะครับผม นี่เดิมๆเลยครับผมนะ นี่มารับชมตัวรถจริงที่ร้านได้เลยนะครับ รับประกันนะครับผมแท้เดิมแน่นอนครับผมนะสีเสากลางด้านในครับผมเดิมหมดนะครับ ดูหัวน็อตกันบ้างครับ นี่ไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับผมหัวน็อตนะครับบานพับเดิมหมดนะครับ เสากลางด้านในไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับผมนะระบบโครงสร้างเดิมหมดเลยครับผม นี่หัวน็อตครับผมนะสวยๆเนียนๆเลยนะครับ สภาพดีหมดครับผมนะเหลี่ยมสันขอบบันไดด้านในครับผม นี่อาจจะมีรอยถลอกนิดหน่อยครับนะโดนลงทงรองเท้าขึ้นลงครับผมเรื่องปกติของการใช้งานครับ นี่แผงประตูครับผม ดำๆใหม่ๆนะครับ กระจกปรับไฟฟ้า4บานนะครับออโต้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับกระจกข้างพับปรับไฟฟ้าหมดนะครับผม นี่สวยเลยครับคันนี้ นี่หลังคานะเนี่ยมีราวหลังคาให้ด้วยนะครับ ซ้ายขวาครับผมนะสภาพดีนะครับตัวราวหลังคานะครับผมสีเสมอกันทุกบานครับผม เงาเงาฉ่ำๆครับ นี่สีไม่เพี้ยนนะครับผมนี่ให้ดูโดยรวมนะครับ สวยครับผมนะคุ้มราคาครับ นี่กาบประตูนะครับพลาสติกสีดำกาบซุ้มล้อนะครับผมนะแนบชิดสนิทหมดนะครับสภาพดีหมดเลยครับผม ได้ไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ดูเบาะผู้โดยสารแถว2บ้างนะครับผม นี่ดูสภาพเบาะนะครับถึงจะเป็นเบาะผ้านะครับผมนะแต่สภาพเบาะดีนะครับ นี่รถไม่ช้ำนะครับผม นี่ครับผมนะสภาพโดยรวมนะครับ นี่กระเป๋าจิงโจ้มีให้นะครับผมนะเฉพาะฝั่งด้านหน้าซ้ายนะครับผมนะฝั่งคนขับไม่มีนะครับ ยางปูพงปูพื้นนะครับพรมต่างๆอยู่ครบหมดครับผม นี่ดูฝ้าเพดานด้านหลังครับผมนะตัวนี้จะแบ่งเป็น2ล็อกนะครับผม นี่เดิมๆครับผมสวยๆครับไม่สกปรกนะครับผม ไฟเพดานนะครับ เดี๋ยวผมพับเบาะตรงนี้ขึ้นมาหน่อยนี่ครับผม เบาะแถว2สามารถพับได้นะครับขนของได้เยอะเลยนะครับผม นี่ดูครับ กว้างมากๆนะครับผมนะนี่ด้านหลังนะครับผม ขนของแบบจุกๆเลยนะครับ นี่ไปปิกนิกนะครับนะนี่นั่งเล่นกันในนี้ได้นะครับนะที่วางแก้วนงแก้วน้ำที่วางของมีให้นะครับ นี่ภายในสะอาดครับผมนะสีทูโทนครับ นี่แผงประตูครับผม สภาพนะครับ ไม่สกปรกรอยขีดข่วนรอยแตกไม่มีนะครับผม สีสันขอบด้านในต่างๆ สวยเดิมหมดเลยนะครับร่องรอยไม่มีนะครับผมคันนี้นะครับ BRV สวยๆครับผม 529,000 นะครับได้รถครอบครัวไปใช้งานถือว่าคุ้มค่าแน่นอนครับผม เครื่อง1,500 ซีซีนะครับคันนี้ไม่อืดแน่นอนครับผม นี่ล้อแม็กครับผมสวยเดิมหมดนะครับ สภาพดีเลยนะครับผม เป็นสีเทาดำนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นปัดเงาครับผมกระโหลกซุ้มล้อครับผม นี่เดิมหมดนะครับ นี่ สภาพนะครับผมไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับ นี่ อันนี้เลอะ ฝุ่นเลอะโคลนหน่อยครับนะนี่รถวิ่งมานะครับ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะครับผม <laughs> สวยๆแน่นอนครับผมนะคันนี้นะครับ นี่กาบบังโคลนครับผม นี่เดินยาวมาถึงนะครับ นี่ตัวกาบใต้กันชนด้านหลังเลยนะครับ นี่ดูสีดูเหลี่ยมสันตัวกันชนนะครับ นี่ช่องไฟแนบชิดสนิทหมดนะครับผม เรนไฟท้ายด้านขวาครับผมไม่มีรอยแตกรายงานนะครับ นี่เรนไฟใหม่ๆเลยนะครับผมนะรอยครูดรอยถลอกไม่มีนะครับ ไฟทุกดวงติดครบหมดนะครับผมนะนี่ดูไฟท้ายครับผม LED เดินสุดนู่นเลยนะครับ นี่คาดยาวเลยครับผมนะโลโก้ฝาท้ายนะครับ ตัว H สวยๆนะครับ คิ้วโครเมียมฝาท้ายโครเมียมใหญ่ๆเลยนะครับผมนะดูครับ เด่นชัดแน่นอนครับผมนะพร้อมกล้องมองหลังด้านล่างนะครับ ของแท้นะครับผม นี่กันชนหลังตัวล่างนะครับผมนะ จะเป็นพลาสติกตัวสีดำตัวนี้นะครับ นี่แน่นๆนะครับผม นี่ช่วงลงช่วงล่างครับผมนะยางอะไหล่อยู่ครบหมดนะครับ ท่อเสียเดิมๆช่วงล่างครับ ไม่มีผุไม่มีกร่อนนะครับผมลูกค้า สภาพดีหมดเลยนะครับ สวยเกรดเอรับประกันแน่นอนครับผมไมล์ 82,000 โลเท่านั้นนะครับ ดูกว้างๆหน่อยนิดนึงนะครับผมนะ สวยน่าใช้นะครับรถคันนี้นะครับผม นี่สภาพดีครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูภายในครับผม นี่ด้านหลังนะครับ ดูครับผมนะ ดูความกว้างครับผม นี่ขึ้นไปนั่งเล่นนอนเล่นได้เลยนะครับ ไปชายหาดทะเลแคมปิ้งนะครับผม นี่นั่งลงนั่งเล่นบนรถได้หมดนะครับ เด็กๆครับผม ผู้ใหญ่ก็นั่งได้นะครับ <laughs> นี่ถาดปูพื้นครับผมนะ ใหม่ๆเลยนะครับ รอยถลอกไม่มีนะครับผม นี่สภาพสวยเดิมหมดนะครับ สภาพดีครับ นี่ แม่แรงครับผมนะ อยู่ครบหมดนะครับผม นี่ประจงประแจถอดล้อครับ สภาพโดยรวมครับผมนะ 90% ขึ้นเลยครับผมนะ สวยมากๆครับผมคันนี้นะครับยางขอบฝาท้ายดูครับ สภาพนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะครับ นี่พลาสติกปิดแผงท้ายต่างๆ ครับผมนะ สวยเดิมครับ ร่องรอยเดินกระโปรงกระเป๋าคูดนะครับ แทบจะไม่มีเลยนะครับผม นี่มาดูรางน้ำกันบ้างครับผมนะ ขอบรางน้ำดูเม็ดอาร์ครอยซีลต่างๆนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ ไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับผมรถ นี่ สวยครับ นี่เดิมหมดเลยครับ ตะคงตะเข็บต่างๆ รถสภาพใหม่เลยครับผมคันนี้ นี่ รอยทรงรอยซีลต่างๆครับนะเดิมหมดเลยนะครับ นี่ไม่เคยผ่านการเคาะทำสีแน่นอนลูกค้าดูครับผมชัดๆนะครับ นี่เดิมๆอย่างนี้เลยนะครับผม นี่โช้คฝาท้ายครับผมนะโช้คใช้งานได้ปกติหมดนะครับ นี่โช้คไม่ตายนะครับผมนะนี่ใช้งานได้เลยไม่มีเสียงดังด้วยครับ นี่แผ่นปิดฝาทงฝาท้ายต่างๆครับผมสวยนะครับสภาพดีเลยครับผม นี่ การันตีคุณภาพเกรด A แน่นอนครับผมลูกค้ามารับชมตัวรถจริงที่ร้านได้เลยนะครับ นี่เสากงอากาศดูหลังคาครับผมสีนะครับไม่ด่างนะครับผมนะ สวยหมดครับนี่บังโคลนหลังฝั่งซ้ายครับผมรอยบุบรอยดุ้งไม่มีเลยนะครับ นี่ยันประตูหน้าครับผมนะดูครับนี่ให้ดูเหลี่ยมข้างครับผมจะได้เห็นรอยลักยิ้มนะครับผม ไม่มีนะครับ นี่เลนไฟท้ายด้านซ้ายดูครับผมรอยครูดแล้วครับไม่มีครับผมนะรอยแตกลายงงลายงาครับผมนะนี่ไม่มีให้เห็นแน่นอนนะครับรถนะครับ นี่กาบบังโคลนหลังครับผมด้านซ้ายนะครับล้อแม็กสวยเดิมหมดนะครับ นี่รอยเบียดรอยครูดไม่มีเลยนะครับผม นี่สภาพดีหมดครับกระโหลกซุ้มล้อดูครับเดิมๆนะครับผม นี่ไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีนะครับตัวนี้เช็คประวัติได้หมดเลยนะครับผม นี่ บันไดข้างครับผมนะชายบันไดดูครับ ไม่มีรอยบุบรอยดุ้งนะครับเหลี่ยมสันประตูคมหมดครับผมสวยเลยนะครับ มือเปิดโครเมียมครับผม นี่เบาะผู้โดยสารฝั่งซ้ายนะครับผม นี่ครับ ได้ไปแบบนี้เลยลูกค้าออกไปพร้อมใช้งานเลยนะครับผม สภาพรถเกือบ 100% เลยครับผมนะสภาพดีนะครับหาตำหนิตัวรถถ้าไม่มีครับผม นี่ บอดี้เดิมภายในเดิมตัวถังเดิมนะครับผมนะนี่สภาพนี้ผมบอกเลยนะครับ ได้ไปนะครับผมใช้งานต่อได้ยาวๆครับผมนะ ดีกว่าไปซื้อรถซื้อแล้วซ่อมไปขี่ไปนะครับผมนะนี่ คันนี้ผมบอกเลยนะครับใช้ได้ยาวๆครับผมนะ การันตีคุณภาพเกรด A ครับ ดูหัวน็อตครับผมบานพับนะครับเดิมหมดเลยนะครับสีเสากลางด้านในครับผม นี่ดูครับ เดิมแท้แน่นอนครับผมลูกค้า นี่ขอบบันไดด้านในดูครับฝั่งนี้นะครับแทบจะไม่มีรอยขึ้นลงเลยนะครับผม สภาพใหม่ๆครับ นี่เสาใต้กระจกบังลมหน้านะครับผมนะฝั่งซ้ายนะครับผม เดิมๆหมดนะครับ แผงประตูครับผมนะดำๆใหม่ๆครับผม ร่องรอยไม่มีนะครับกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะครับล้อแม็กหน้าซ้ายนะครับไปได้ดิสเบรกคู่หน้านะครับผมคันนี้นะครับ นี่ดูสภาพล้อแม็กครับผมอาจจะมีร่องรอยหน่อยนึงนะครับผมนะนั่นโดนฟุตบาทมาแน่ๆเลยนะครับผมนะลูกค้าคนเก่า <laughs> นิดหน่อยครับผมลูกค้าไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ ช่วงล่างแท้เดิมหมดนะครับผมสนิมไม่มีขึ้นนะครับ นี่คันนี้ครับผม BRV 1.5 ตัว V นะครับ 529,000 รถปี 19 จดปี 20 นะครับผมใครหาอยู่นะครับโทรหาน้องพีเบอร์ 0927836442 ครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปรับชมห้องเครื่องกันต่อนะครับ มาครับผมเดี๋ยวรับชมห้องเครื่องกันต่อนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ Honda i-VTEC นะครับผม 1,500 cc 4 สูบนะครับ เครื่องเบนซินนะครับผม เครื่องเดิมๆแห้งๆใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับ ดูสภาพห้องเครื่องครับผม บอดี้สวยภายในสะอาดดูห้องเครื่องครับ แห้งๆเกลี้ยงๆครับผมนะ สภาพดีหมดเลยนะครับ นี่ดูครับผมแผงหลังโครงหลังเครื่องใหม่ๆเลยนะครับ ท่อยางนะครับ หม้อลมเบรกนะครับ กระปุกน้ำมันเบรกต่างๆ เดิมหมดเลยนะครับ ดู คราบน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับผม นี่เครื่องไม่มีรั่วซึมนะครับ สวยครับผม ผมบอกเลยนะครับ สภาพดีมากๆครับผมนะ รถน่าใช้เลยนะครับ เบ้าโช้คดูครับผมนะ ซีลต่างๆเดิมหมดครับ จุดเม็ดองเม็ดอาร์คดูครับผมนะ สนงสนิมไม่มีขึ้นครับ ซับในบังโคลนดูครับผมนะ ดูหัวน็อตข้างในครับ นี่ไม่มีรอยขยับเลยนะครับผม เดิมหมดนะครับ นี่เป็นสีพื้นสีเดิมด้านในนะครับผม ไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับผมนะ นี่หม้อนงหม้อน้ำด้านในดูครับผม นี่ดูครับใหม่เลยนะครับนะ ผมบอกเลยนะครับ มารับชมตัวรถจริงได้นะครับผมนะ นี่ห้องเครื่องไม่สกปรกเลยนะครับผม นี่สนงสนิมไม่มีขึ้นนะครับ น้ำกลั่นแบตเตอรี่ไม่มีรั่วซึมออกมากัดกร่อนนะครับผม นี่หม้อกรองใหญ่ๆครับผมนะชุดสายไฟนะครับดำๆใหม่ๆนะครับผม ไม่มีร่องรอยของการโดนหนูกัดหนูแทะนะครับผมนะ <laughs> นี่เบ้าโช้คครับผมซีลต่างๆเดิมหมดนะครับ นี่ดูครับผม ความเดิมความใหม่นะครับผม นี่น็อตยึดฝากระโปรงหน้าดูครับ ไม่มีรอยถอดนะครับผมสีภายในฝากระโปรงสีเดิมหมดนะครับ นี่ดูครับผม เดิมๆเลยครับผมนะแต่รุ่นนี้จะไม่มีนะครับฉนวนกันความร้อนให้นะครับผม นี่ดูสีนะครับ เดิมหมดครับผม ผมบอกเลยว่ารับประกันคุณภาพเกรด A แน่นอนนะครับ ลูกค้าหาอยู่รีบเลยนะครับผม นี่ก่อนล็อกฝากระโปรงหน้าดูครับสนงสนิมไม่มีขึ้นนะครับ ฝาปิดหม้อนงหม้อน้ำดูครับ แค่ฝาปิดก็รู้ว่าใหม่แล้วนะครับผมนะ สภาพภายในผมบอกเลยนะครับ 100%ครับผมนะ นี่การันตีให้เลยครับผมลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับ ออกรถร้านเรานะครับผม นี่ดูหัวน็อตครับผมบานพับเดิมหมดทุกอย่างเลยครับผมแผงจิ้งหรีดนะครับ สภาพใหม่ๆเลยนะครับผมขอบยางตัวนี้นะครับ นี่ สภาพดีหมดครับผมลูกค้า โทรมาได้เลยนะครับ เบอร์ 0927836442 นะครับ แอดไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยลูกค้านะครับผมติดขัดอะไรนะครับ แจ้งมาได้เลยครับผมนะน้องพียินดีให้บริการให้คำปรึกษานะครับผม แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้นะครับผมออกรถเดือนนี้ออกรถตอนนี้นะครับ ขับฟรีไปเลยนะครับ 90 วันครับผมออกรถปีนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะครับผมนะลูกค้านะครับ จัดมาได้เลยครับผมติดขัดตรงไหนโทรมาคุยกันครับผม หรือว่าดูวิดีโอแล้วนะครับผมถูกใจชอบชัดทุกจุดแล้วนะครับ โอนจองจัดจบได้เลยนะครับผมนะน้องพีดูแลให้เต็มที่นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับน้องพีต้องขออภัยด้วยนะครับผมก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้น้องพีด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ รถคันต่อไปสวยๆคุณภาพเกรด A นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ